เซียนหนองคาย
ครับ ครับ ครับ
เอาได้นอนบ่ บ่แม่น FC โทรหาสนั่นหวั่นไหวบ่ค่ะ
ก็มีแน่ ไลน์ตึงตังตึงตังนั่นล่ะ
อุ้ย FC ผู้ลางคนก็ฮ้อง โอ้ย 54 บ่งาม 54 บ่งาม เป็นคือกันเบิดเนาะ ดวงเนาะ ซั่นดอก
แม่นๆ มันก็คิดคือกันนั่นล่ะ คนเนาะ
เขาค่ะ นั่นล่ะ
โอ้ย
จักสิว่าไงเนาะค่ะเซียน
แทนที่สิได้เนาะ
แม่น แต่ว่าก็ เอ้า สู้ต่อนั่นล่ะ เฮาแก้ตัวใหม่ แก้มือใหม่เนาะ
เลขถืกแต่ว่าคนบ่ถืก
เข้าใจอยู่ มันเป็นเลขขี้ฮ้ายแหมค่ะเซียน แต่เข้าใจ FC อยู่เด้ เฮาก็เนาะ จั่งว่านั่นล่ะ สู้ใหม่เนาะ อันก็พร้อมตาต้อยต่องวดเลยเนาะ มื้อนี้เฮาเอาไปให้เป็นแนวทางก่อนบ่ FC ถามมาหลาย
ครับ เอาแบบใด เอา
เอาอันแบบเก่าเฮานั่นล่ะ ที่เซียนปล่อยนั่นล่ะ เอาแบบแข็งๆ เลย คือชุดเต็ม
สามช่องแข็งๆ คือเก่าเนาะ
แม่นค่ะ สามช่องแข็งๆ คือเก่า เอาชุดเต็มมาก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปฟันมอๆ ที่เซียนเคยฟันให้นั่นน่ะ เฮาก็พิจารณาก่อนเนาะ เพราะว่านี่มันหัวต่องวดอยู่แหมจ้ะ เอาชุดเต็มมาเลยก่อนก็ได้
อ๋อ ก็มันก็บ่มีอิหยังมากมายสาวบ้านนา
เพราะว่าชุดเต็มที่เซียนปล่อยมาจำได้บ่ มันเข้า 54 ตรงๆ เลยเด้ค่ะ ตรงๆ เลย
ตรงอยู่ ไอ้บาดนี้เฮาก็อย่าไปไว้ใจหลาย กลับไว้นำแน่
แม่นค่ะ อย่าบนอย่าล่างหลายเนาะ ก็บนล่างไว้เลยเนาะ บ่ต้องไปสะล่าใจปานนั้น
อย่าซื้อหลายมันสิตำตอ
ก็ซื้อนั่นล่ะ ย้อนอัน 5005 ก็ซื้อนั่นล่ะ บ่ได้เซียนเอ้ย จ้ะ
แต่ว่ามั่นใจ มั่นใจแต่ว่าสูตรเฮามันดีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ มันเดินดีสู่สัญจรได้ก็ เอ้า ถือว่าสุดยอด
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
จ้ะ ไปตาม จ้า
ถ้าสาวบ้านนาอันตีช่องว่าเป็นก็เขียนเป็นตัวเลขเอา
จ้า จ้า เขียนเป็นตัวเลขก็ได้ ก็จะตีจั่งเซียนส่งมาให้น่ะ สิตีแบบนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าตีสามช่องก็ตีบ่เป็นก็เขียนตัวเลข มันก็อันเดียวกันนั่นละ
ค่ะ ค่ะ เอาตามต่อค่ะ 16 มีนาค่ะเซียน
เลขมันสิมีสองตัวเทิงๆ เนี่ย
จ้า
สองตัวเทิงๆ มันสิมี 3 9 เด้อ
3 กับ 9 จ้ะ
อันนี้สี่ตัวในตารางอันข้างๆ นี่ก็มี 7 มี 1
มี
มี 8 มี 1
มี 1 มี 8 มี 1 แม่นบ่
ครับ เลขสี่ตัวมันอยู่นำกลุ่มกลุ่มหนึ่งแม่นบ่
จ้า ค่ะ เฮ็ดตามที่เซียนนั่นล่ะ จ้า
ครับ ข้างๆ บัดนี้มันสิออกมา มันสิเป็นเลขเด่นบาดนี้นี่ล่ะพระเอก
จ้า ค่ะ นี่พระเอกช่อง
แม่น มันก็สิเด่น 4 เด้อ
4 มาอีกแล้วเซียนเอ๋ย
เดี๋ยวสิ เดี๋ยว <laughs> โอ้ย ขนาด มันก็สิเป็นเลขตัวเก่าแล้วล่ะ เบิ่งอยู่นี่
แน่ คือว่าจั่งซั้น สิมาแต่ตัวเก่าแท้เนาะ เนาะ
ก็จักแล้ว มันเถียงบ่ได้ สาวบ้านนามันได้จังซี่แหม
แสดงว่ามื้อคืนนี่นั่งเฮ็ดเบิ่งอย่างคักเลยตัวนี้
นั่งก็มาเฮ็ดมื้อเช้าอีก เฮ็ด ก็ว่าเอ๊ะมันสิออกบนแล้วมันสิมาออกล่างนะ
ค่ะ จ้า
จังว่าเอาจับคู่เฮา
อันเลขแล่นตัวใดก่อค่ะ
4
4ตัวเดียวคุรูติ
ตัวเดียวตัวละสูตรนี้มันมีตัวเดียวตัว
โอ้ค่ะจ้ะ4ตัวเดียว
ก็คือสูตรศูนย์นั่นล่ะ
บนล่างเนาะ
แม่นบนล่างเฮาก็อย่าไปประมาทให้
จ้ะ จ้ะ
ยามมันสิได้แต่มันได้มันเข้าอ่ะ
แม่นเอาให้เป็นเด้อ FC ฟังทั้งเซียนเพิ่นเด้อค่ะ เนาะ
ครับ
จ้า
ถ้าเบิ่งสิให้ FC เบิ่งสองตัวข้างบนน่ะนะเอามาโยงใส่4
จ้า ค่ะ
แต่ว่าสิจับคู่ให้ก่อนเด้อ
จ้าจับคู่ไปให้เป็นแนวทางก่อนเนาะค่อยสิว่าแยกบนแยกล่างให้เนาะอีกคลิปหน้า
ครับ
จ้า
ครับครับเพราะว่ามันก็ยังมีนั่นอยู่พอได้ไปหยิบจับหาเพิ่นออกมา
ค่ะจ้า
อ๋อก็จับคู่แต่ใส่4นี่ละ4ตัวเดียวนี่ละแต่ว่าเลขมันบ่ซ้ำมันบ่ละมันสิหลายหางกว่าบางอย่างนี่จักหน่อย
ค่ะบ่เป็นหยังจ้าเซียน
เพราะว่าบางอย่างมันซ้ำหลายตัวเด้มันก็เลยมีแค่นั้น
ค่ะ
เอาไอ้47
47
48
48
41
41
แล้วก็43 49
43 49
ทางเซียนเหลียวเบิ่งแล้ว มันก็เห็นบ่เลขเทิงๆสองตัว
3กับ9ติ
แม่น
อ๋อ
เลขบ่งามอีกแล้ว
แต่ว่าอย่าว่าเลขบ่งามเด้อบัก41นี่งามอยู่เด้อเบิดบัก41บังหันอย่างคักเด้งามอยู่
นี่นะนี่นะสาวบ้านนาถ้ามันเป็นมันสิเป็น43
จ้ะ โอ้ตามที่ห้องเก่าทางเซียนเว้านี่มันสิเป็น43ทันทีเลย
ครับ
ค่ะ
49กับ43
โอ้ยเลขสมาขี้หายอีกแท้เนาะเนาะหึ
ซุมอื่นมันสิเป็นยาก แต่ว่าก็ซื้อติดไว้เบิด
จ้าอันเลขมันออกวันอาทิตย์มันสิออกแปลกๆอีกตัวค่ะเซียนคิดว่า
ก็บ่รู้แล้วก็เห็นอยู่ตัวบางอย่างนี่45เบปากใส่ผู้ใดก็ได้
แม่นอยู่ดอกเนาะ
สิออก43เฮ็ดจังได๋บัดนี้
นี่แหล้วบ่แน่เด้แต่ว่าให้ต่อยบนต่อยล่างไว้นำเด้อค่ะบ่ได้ปักหลักให้บนล่างเด้อเนาะ
ครับครับกลับนำล่ะหามันมากอะมันได้ซะ
จ้าแต่รอให้ทางเซียนหนองคายนี่เพิ่นวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์อีกว่าสิแยกบนแยกล่างจังใดคือที่โค้งสุดท้ายงวดบางหันเนาะที่เฮาฟันขาดเด้เนาะแยกบนแยกล่างให้น่ะ
ครับก็สิให้หางเดียวคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะก็เอาให้เป็นเด้อ FC เสียดายหลายตั้งแต่05มาแล้ว0550น่ะเสียดายตั้งแต่งวดนั้นมาแล้วเด้ค่ะเซียน
ครับมันเข้างวดนั้นมันไปเข้าบนเข้า79
จ้า
เข้า79เข้า79ก็มาเข้า51เข้า 51ก็มาเข้า 50
จ้า เข้า 50จ้าแล้วก็มานี่อีกเนี่ย
ให้มัน 4เลยดูสาวบ้านนา
54 แม่นเอาบ่เป็น
เอาบ่เป็นแทนที่สิมีเงินเนาะ
แม่นมันหลายงวดติดแล้วแม่ค่ะตั้งแต่เดินดีตั้งแต่หลายงวดแล้วเด้คัน FC ได้เบิ่งน่ะ แต่ว่าทุกคนนี่เบน อันมัก5225พุ่นเด้มาเอาคัก5225บ่เอาบ่เลยบัก4554งึดคือกัน คือกันคัก
คือสังเกตเบิ่งแล้วสาวบ้านนาไอ้มันสิไปดึงใส่ตัวทึ่งๆสองตัวอย่างเดียว
ค่ะ โอ้
เห็นว่า50กับเอียงมัน0กับ5อยู่นำกันมันกอดคอเลยเห็นบ่
จ้า
นั่นแหละ
เตก็ให้ จ้า
เร่งมึงเร่งมึงตัวนั้นล่ะ
จ้า ให้
หนักมีเบาก็อยู่ทึ่งๆกันล่ะ
โอ้อยู่เทิงๆนั่นล่ะสิหนักสิเบาให้เอาซี่จองใส่เอาเลย
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ให้ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อ ให้ไปจับ43กับ3443 4994ไว้จักหน่อยก่อนก็ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
คันว่าฝันดีก็ค่อยว่ากัน
แต่ว่าเฮาก็อย่าถิ่มเอาทุกหางแหละแต่ว่ามีหนักมีเบา
แม่นค่ะ มีหนักมีเบาคือเซียนเพิ่นว่านั่นล่ะ ฟังเอา แต่ว่าส่วนมากมันสิมาล่างแม่นบ่ค่ะเซียน
ส่วนมากล่างหลายกว่าบน
มันมาบนงวดเดียวนอกนั้นลงล่างเบิดเนาะค่ะ
แม่นเห็นเขาเห็นอยู่แล้ว
จ้า จับห้องเก่าเอา
เห็นว่า51ก็ไปยิงใส่ดิมันได้เด่นหนึ่งมันบ่บัดนี้มันไปจับห้า
จ้า
ก็เป็น51ทันที
ค่ะ จ้า
คันเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าเห็นในรูปตารางเขาเจ้าสิเห็นเลยเขาเจ้าอ่านออกเลย
แม่นค่ะคันเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าสิเบิ่งออกแนมออกเนาะ เอา
ครับก็เลขอันเดียวกันล่ะจับเอาบอกเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งใส่สามตัวละสองตัวละ
สมใจ สมใจ FC แต่ว่าสาวนาว่าสิสร้างไลน์กลุ่มทางเซียนดึงเข้ากลุ่มเป็นกลุ่ม FC นี่ลางคนมันถามมานะ ได้บ่จ้ะ
มันสิจังซี่นะซึ่งมันเป็นทั้งเฮ็ดงานเนาะสาวนาเอาโทรศัพท์ถ่ายรูป
เข้าใจ ค่ะ
ส่งงานย่านมันบ่สะดวกเอาสาวนาเฮ็ด
โอ้ค่ะก็จันก็เอาสาวนาเป็นหลักเนาะเอา ID ไลน์สาวนาเดี๋ยวสาวนาติดต่อทางเซียนหนองคายให้ถ้าผู้ใดมีน้ำใจอยากให้ค่าปากกาหรือค่ากาแฟก็ส่งตรงมาสายบาวนาก็ส่งหมายเลขบัญชีทางเซียนให้คือเก่าเพราะว่าโปร่งใสค่ะบ่อันนี้เนาะค่ะเซียน
ครับถ้าเพิ่นอยากเป็นกลุ่มมันบ่ได้หรอกแต่ว่าเป็นส่วนตัวก็สิได้อยู่มั้งหรือจังใด
ค่ะ ถ้าแม่นจังใดก็สิขอส่วนตัวเดี๋ยวสาวนาให้ก็ได้คันทางเซียนจังใดก็ได้เนาะค่อยว่ากันอีกจ้ะ
เพราะว่ามันเฮาเฮ็ดงานนำเนาะมันถ่ายรูปถ่ายหยัง
ค่ะ เข้าใจอยู่กะจังใดก็ตามทั้งช่องนี่ล่ะทั้งช่อง YouTube สาวนาล่ะติดต่อมาทางไลน์กันเลยก็แล้วกันเดี๋ยวสิติดต่อทางเซียนให้เพิ่นกะคือรับบ่ไหวอะนะคะเข้าใจอยู่เนาะเซียน
ครับ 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 แบบผ่านสาวบ้านนาโลดไป
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ เอา กันซั่นบ่รบกวนเวลา ให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ ถือว่าปล่อยต่องวดเลยค่ะ มื้อนี้วันที่ 2 มีนาเนาะ ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จังใดเฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า ค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้า ตัวเลขของเซียนหนองคายให้ฟังเด้อค่ะ เลขในตารางแถวด้านบนมี 3 มี 9 แล้วก็แถวด้านล่างเลขเด่นนี่ 4 ตัวเดียวโคโล แต่ว่าในตาราง 4 ตัวมี 7 มี 1 แล้วมี 8 มี 1 จ้ะ วิ่งนี่เด่นไปที่ 1 บนล่าง 1 ตัวเดียวโคโลจ้ะ จับคู่ให้ 47 48 41 43 49 เพิ่นเน้นให้ 43 กับ 49 เด้อ ไปกลับนำจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งชุดเต็มงวดวังหัน นี่ ชุดเต็มที่เพิ่นปล่อยต่องวด งวดวังหัน สาวบ้านนาเขียนตารางวังจังซี่บ่เป็น ก็เลยเขียนแบบนี้ งวดวังหันจ้ะ เนี่ยค่ะ ชุดเต็ม 54 เต็มๆ เลยค่ะ ออก 54 ตรงๆ ล่าง แต่ว่าโค้งสุดท้าย รอเพิ่นฟันโค้งสุดท้ายแบบนี้ โค้งสุดท้ายแบบนี้เพิ่นฟันมาให้ วิ่ง 5 ตัวเดียวโคโล ตามนี้ค่ะ เอา ผู้ใดโชคผู้ใดหมานดีใจนำ ผู้ใดบ่โชคบ่หมานสู้ต่อจ้ะ สำหรับตัวเลขเซียนหนองคาย เพิ่นโทรด่วนมาหาสาวบ้านนาเลยจ้ะ ลงต่องวด ให้ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ เอาแคปหน้าจอจ้า นำไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่งเด้อค่ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ่งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า